เรื่องแรกพาคุณผู้ชมไปดูข้อมูลจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะรายงานว่าราคาทองแดงเนี่ยดีดตัวเพิ่มขึ้นค่ะเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจากที่ปิดตลาดต่ำสุดในรอบ 4 เดือนด้วยกันค่ะเพราะว่าโลหะเนี่ยนะได้รับแรงเก็งกำไรจากการประกาศของทางด้านของเฟดที่เขาประชุมกันออกมาแล้วก็มีมตินะคะในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 แต่มีการส่งสัญญาณต่อเนื่องค่ะว่าอาจจะมีการหยุดนะคะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในรอบถัดไปเพื่อดูผลกระทบจากวิกฤตธนาคารซะก่อนแต่ทั้งนี้ค่ะการซื้อขายมีขึ้นนะคะหลังจากที่ทองแดงเนี่ยราคาร่วงลงไปนะคะเมื่อต้นสัปดาห์นี้ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากข้อมูลจีนค่ะที่มีความหลากหลายและก็ยังมีปัญหาด้านธนาคารออกมาอย่างต่อเนื่องในสหรัฐตรงนี้จุดประกายความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะ ราคาโลหะดังกล่าวเนี่ยเกือบจะลบการทำกำไรที่เคยทำไว้เมื่อต้นปีค่ะท่ามกลางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแบบกระจัดกระจายแล้วก็มีความกังวลด้านการเติบโตในประเทศแถบตะวันตกนะคะแต่ทั้งนี้ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมานะคะเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากการเก็งกำไรที่ธนาคารกลางสหรัฐกำหนดจะหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยชั่วคราวนายเจอโรม พาวเวลค่ะประธานธนาคารกลางสหรัฐก็ส่งสัญญาณว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งล่าสุดของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายในรอบปัจจุบันนะคะเพื่อประเมินว่าเศรษฐกิจเนี่ยตอบสนองต่อเงื่อนไขสินเชื่อที่เข้มงวดมากขึ้นอย่างไรรวมถึงประเด็นภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างไรจากนี้จะเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาในรอบถัดๆไป ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่3ค่ะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยถูกกว่าผู้ถือสกุลเงินอื่นๆนะคะอย่างทางด้านของนายฟานหลุยซึ่งเป็นนักวิเคราะห์กับกัวหยวนฟิวเจอร์เนี่ยก็บอกว่าความกลัวภาวะเศรษฐกิจถดถอยยังคงเพิ่มขึ้นในประเทศจีนเนี่ยการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีการบริโภคโลหะมากเป็นอันดับต้นๆของโลกมีการส่งสัญญาณของความไม่สมดุลเพิ่มเติม โดยกิจกรรมการผลิตเนี่ยหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนขณะที่การเดินทางในช่วงวันหยุดก็ได้กระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของจีนลดลงเหลือ 49.5 ในเดือนที่แล้วจากระดับ 50 ในเดือนมีนาคมซึ่งก็บ่งชี้ถึงการหดตัวของผลผลิตโรงงานเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคมค่ะ ทีนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ